ร่วมแรงร่วมใจสร้างเมืองใหม่ ด้วยมือเรา ร่วมแรงร่วมใจสร้างเมืองใหม่ ด้วยมือเรา คนละไม้ คนละมือ คนละความคิดเห็นที่แตกต่าง ออกแรงร่วมคิด
พื้นที่ไม่เยอะแล้วทำอะไรได้ สามไร่
สามไร่
อืม
สามไร่
โอ้สามไร่ก็เยอะ
ผมถามก่อนว่ามีมีคนบอกว่าที่นี่สวนสาธารณะเยอะแล้ว
ใช่
ใช่ใช่สวนสาธารณะ
สวนสาธารณะเหมาะไหม
ไม่เหมาะ ไม่เหมาะ
เอาไม่เหมาะให้ความเห็นหน่อย เออช่วยผมพูดด้วยนะไว้เดี๋ยวจะได้รู้อะใครก็ได้ทำไมสวนสาธารณะไม่เหมาะ
มันเยอะแล้วเนาะอากาศมัน
ไม่เพราะว่ารถมันวิ่งได้ทั้งสองด้านทั้งสองซอย มันก็เลยไม่เหมาะไง
อ๋อเพราะเพราะจราจร
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจราจรแต่ว่าแบบภูมิทัศน์มันไม่ให้ ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ สกลนครมีปัญหาเรื่องที่จอดรถไม่ให้เหรอ
ก็ยังดีกว่าสาธารณะสวนสาธารณะ
แล้วแล้วได้ไหมในความเห็นพี่ถ้าเป็นที่จอดรถ
ได้ เพราะว่ามันเป็นตรงนั้นมันก็เนื้อที่มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ก็ถือว่าโอเค
แต่ถ้าทำเป็นอาคารจอดรถอ่ะ
แต่ว่าเป็นอาคารจอดรถมันก็ไม่ได้ เออ
ครับขอให้เด็กออกกำลังกายหรือว่าเป็นทำกิจกรรมมาดีครับ เนื้อที่มันต้องเท่าไหร่นะสามไร่
สามไร่ครับ
สามไร่มันว่าพันพันสองร้อย
อืมอืม
ก็ตัดไปสี่ร้อย สี่ร้อยนี่คือว่าไร่หนึ่งจอดรถ
พ่อค้าแม่ค้าขาย
อีกแปดร้อยนี่คือว่าให้ทำกิจกรรมให้เด็ก
อืมเป็นทางกิจกรรม น่าสนใจ
เด็กจะได้มีไปรวมกัน
ต้องปรับแล้วมันหลายปีแล้วค่ะ
มันเก่า
มันเก่าหลายปีแล้ว
มองมองไม่สะดวก
เทศบาลก็ขาดรายได้ด้วยเนาะก็เห็นใจเทศบาล
ครับ
ขาดรายได้แล้วก็บ้านเมืองเรามันไม่สวยอะ่ะเก่ามากแล้ว
คิดว่านะ
ครับ
เป็นลานกิจกรรมหรือลานจอดรถนะก็ดี แล้วก็มีส่วนหนึ่งก็เป็นของโอท็อปเนาะเพราะว่าเวลางานออกพรรษาเข้าพรรษาน่ะ เราก็ไปทำรอบนอก มันก็ไกลจากตลาดเรา ถ้าอยู่ถ้าถ้าถ้าพูดถึงถ้ามีงานอะไรก็ให้ไปจัดตรงนั้นเลย ก็ดีนะ
อืม
มีหมอลำมีอะไรให้ไปจัดตรงนั้นเลย ถ้าเราเปลี่ยนแปลงก็มันก็คงดีเหมือนกัน
ประมวลได้ว่ากลุ่มเรากลุ่มแม่ค้าตลาดเราเนี่ย อยากให้เป็น ศูนย์กิจกรรมกับตลาด แต่เป็นตลาดเฉพาะทาง ก็คือเป็นตลาดเหมือนเดิมอ่ะแต่ปรับปรุง
ไม่เป็นไรครับ
มีพื้นที่แสดงมีอะไรอย่างว่าหรือหรือเป็นแบบ เป็นตลาดแบบขายอาหารอ่ะ แล้วมีเป็นช่องๆแล้วมีตรงกลางนั่งกินอ่ะ แบบยกตัวอย่างนะแถวไอ้สภาสารคามอ่ะ เขาเขาก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ทำเป็นตลาดแล้วก็ ให้ลงล็อกแล้วก็ทำที่นั่งกินเยอะๆ
เออตรงกลางเลย
มีห้องสมุดมีห้องคอมมีแดงแรงดนตรีอย่างเงี้ยน่าสนใจไหม
ใช่ เนาะ สนใจจ้ะ
ถ้ายังเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจอยู่
มีศูนย์กิจกรรมนี่น่าสนใจ
ค่ะ
อืมแล้วก็มีศูนย์กิจกรรมอยู่ในนั้นด้วย
ค่ะ
ใช่ใช่
ครับอืม
ที่เขาอยู่ก่อนเขาน่าจะเดือดร้อนนะคะ
ครับ
เออเขาน่าจะเดือดร้อนค่ะที่อยู่ก่อน
เออเออ เขาเคยมามีเพื่อนมีอะไรอยู่ในพื้นที่ไหมว่าเขาจะหาทางออกยังไง
เขารู้จักอยู่เนาะ
ก็ไม่รู้
ไม่พูดถึงมันลำบากที่ว่าเขาเคยอยู่บ้านเขาอยู่นั้นแล้วตรง
พูดถึงหน้าเขาเคยอยู่ตรงนั้นแล้วจะไปอยู่ที่ไหนแบบนี้นะ
นะครับ อืมอืม
จะย้ายเขาไปอยู่ตรงไหน
ถ้าแบบ
หรือว่าเทศบาลลื้อแล้วเขาจะ
เออ
ทำบ้านจัดสรร
จะมีที่ให้เขาไปจัดสรรให้เขาไปหรือว่ายังไงแบบนี้นะ
อืมอืมอืม
ถ้าผม
ต้องเตรียมให้เขาเตรียมสถานที่ให้เขา
มีระยะเวลาป่ะ
มีระยะเวลาให้เขาไม่ใช่ว่าโอ้โหสองเดือนใครจะย้ายทัน
อืมอืม ถ้าตรงนั้นก่อสร้างอะไรแถวนี้รถติดด้วยไหม
ไม่ติดเดี๋ยวนี้มันไม่ติดแล้ว
ไม่ติดเพราะ
คนไม่ค่อยเข้าเมือง
อ๋อ คนไม่ค่อยเข้าเมือง
ใช่
อืมอืม
เยอะ
เศรษฐกิจมันตก
ตลาดมีทุกหมู่บ้านมีทุกตำบล
อืมผลกระทบที่ควรคำนึงถึงมากที่สุดก็คือ ผู้ค้าเดิม
ลูกค้าเดิม
คนเดิม